Follow Mee และ Railway Angel อี พี ที่ สามสิบสี่ ถึงแล้วจ้าหลวงพระบาง แต่ยังไม่ถึงตัวเมือง ยังอยู่กับรถไฟจีนลาวนะครับ คราวนี้พี่หมีนั่งรถไฟจากบ่อเต็นเข้าไปถึง Luang Prabang แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านดูว่าสาย Luang Prabang กับการเดินทางเข้าตัวเมืองมันเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นรู้ได้ยังไงแหละว่าเราถึง Luang Prabang แล้วตรงนี้เลยครับ ถ้ามาจากบ่อเต็นเราจะข้ามแม่น้ำโขงก่อนนะครับ เห็นแม่น้ำโขงตรงนี้เราก็เตรียมเช็คของสัมภาระลงจากรถได้เลย อีกไม่นานครับ เราก็จะถึงสถานี Luang Prabang กันแล้ว เตรียมของแล้วไปรอที่ประตูทางลงได้เลยครับ เพราะว่าสถานีนี้จะจอดแค่ประมาณ สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ เข้าเทียบชานชาลา Luang Prabang แล้วจ้า เห็นทิวเขาสลับซับซ้อนแบบนี้วิวสวยทีเดียวนะครับ และที่ Luang Prabang เนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารที่รอเดินทางไปกับขบวนรถเข้าไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ เขาจะให้ผู้โดยสารออกมารอประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก่อนรถจะมานะครับ เนี่ยเข้าแถวรอกันเพียบเลยนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นขบวนรถต่อ แต่พี่หมีก็จะลงที่นี่นะครับ ลงรถไฟกันแล้วนะครับ เดินไปทางตู้แปดเลยจ้า ประตูทางออกอยู่ตรงตู้แปดตรงนู้น เนี่ยครับ ตู้แปดถึงแล้ว แล้วประตูทางออกก็อยู่ตรงนี้นี่เอง สถานี Luang Prabang นะครับ เขาบอกว่าสร้างสถาปัตยกรรมแบบอาณาจักรล้านช้างนั่นเองนะครับ ไหนๆมาถึงแล้ว อ่ะ เราถ่ายรูปกับสถานี Luang Prabang กันหน่อย อาคารสถานีนะครับ ตั้งอยู่บนเนินนะครับ ด้วยความที่ Luang Prabang เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขานะครับ อยู่บนภูเขาเลย เราต้องเดินลงไปด้านล่างก่อนนะครับ ถึงจะเจอรถมองหาบันไดเลยครับ เดินลงบันไดไปนะครับ เห็นแท็กซี่จอดอยู่ด้านล่าง ลิฟต์เขามีให้นะครับ ใครเดินไม่ไหวไม่ต้องตกใจ รถทุกชนิดอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ทั้งรถแท็กซี่รถส่วนตัวก็จอดตรงนี้หมดนะครับ อ่ะ เรานั่งแท็กซี่เข้าเมือง ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโล เราหาป้ายสีฟ้านี่เลยครับ แล้วเดินไปดูราคากันเลยครับว่าเข้าเมืองเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามาคนเดียวนะครับ เราจอยไปกับคนอื่นก็ได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน กีบ แต่ถ้าเหมาคันเนี่ยก็ สองแสน กีบนะครับ นั่งได้ไม่เกิน สี่คน อ้อ และอย่าคิดจะเดินเข้าเมืองนะครับ เพราะมันไกลมากสถานีอยู่บนเขาด้วยนะครับ เดินขึ้นเขาลงเขาเข้าเมืองนี่ไม่สนุกนะครับ ยี่สิบ กิโล ด้วยความที่พี่หมีมีเวลาแค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือกวิธีการเหมารถแท็กซี่นะครับ เข้าไปเที่ยวในเมืองแล้วก็บอกลุงแกว่าเดี๋ยวพากลับมาที่นี่ด้วยนะครับ เขาก็คิดพี่หมี สี่แสน กีบนะ ซึ่งถ้าท่านใดมีเวลาน้อยนะครับ แล้วก็เที่ยวแบบ one day Luang Prabang เนี่ยนะครับ พี่หมีแนะนำวิธีนี้เลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็เดินทางถึงตัวเมืองแล้วจ้า ที่แรกพี่หมีบอกว่าพาพี่หมีมากินข้าวก่อนนะครับ ลุงแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปที่ร้านโอบามาละกัน Luang Prabang วันที่พี่หมีไปนะครับ บรรยากาศเงียบกริบเลยนะครับ เงียบเหงาเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะคึกคักมากเป็นย่านการค้า แล้วก็ย่านท่องเที่ยวของ Luang Prabang นะครับไอ้คนขับบอกนะครับว่าตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ย
ย้านเบาบางลงได้
รถเข้าไม่ได้เลยนะครับ
เบาครับ
เพราะว่าคนจะเดินทั้งถนนเลย เขาปิดถนนเป็นถนนคนเดินด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แหละครับก็ดูสิครับเนี่ยรถจอดก็ได้
โอ้ โหเวต้าพวกนั้นแทงเป็นตายานนะ
ครับ
ว่างโล่งเลยนะครับ
ตา
ตอนนั้นยังบ่มีวัคซีนยังบ่รู้จักกันด้วย
แต่ว่าเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ หลวงพระบางจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเปิดประเทศเต็มรูปแบบ
รักษาบ่ได้
กำลังเริ่มเปิดกิจการ
ครับ
กำลังอนามัยบ้านอนามัยซองกำลังจะเปิดบริการแล้ว โอ้คันแม่นฤดูท่องเที่ยวเต็ม
เต็มใช่ครับ
รถ ย่างจนบ่ได้รถนะเต็มหมดนะถนนตอนนี้
ครับ
เนี่ยร้านโอบามา
ร้านไหนร้านนี้เหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่โอบามากินที่นี่เนาะเขาถ่ายรูปไว้นะเมื่อห้าปีก่อน
อ๋อ ครับ ครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราไปเที่ยวกันดีกว่าครับ ขึ้นรถไปเที่ยวกัน วันนี้อาจจะเหงาๆนะนักท่องเที่ยวหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ
พระราชวังหลวงหรือเปล่าพิพิธภัณฑ์ วัดพระธาตุภูสี วันนี้ไม่เดินนะครับ ทุกคน ไม่ต้องเชียร์ให้เดิน
พี่หมีไม่ได้นั่งรถชมเมืองอย่างเดียวนะครับ แต่บอกลุงคนขับว่าขอไปที่หนึ่งก็คือวัดคู่บ้านคู่เมืองของ Luang Prabang นะครับ นี่คือผ่านตลาดนะ ตลาดเงียบกริบเลยนะครับ ถึงแล้วจ้าวัดเชียงทองนะครับ หรือว่าเซียงทองของชาวลาวนั่นเองนะครับอ่ะเราเข้าไปเลยนะครับ รถจอดด้านหน้า เราก็ต้องเดินเข้าไป ทุกทีนะครับ จะสามารถมาทางเรือได้แต่ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับ ทางขึ้นฝั่งท่าน้ำเขาจะปิดให้เป็นทางออกอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องอ้อมมาเข้าด้านหน้านะครับ ผ่านร้านค้าเล็กๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดอยู่ไม่กี่ร้านนะครับ แล้วก็มาถึงโต๊ะสีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นโต๊ะเก็บค่าเข้าชมนะครับ ก็คือ สองหมื่น กีบจ้า จ่ายค่าเข้าชมไปนะครับ ซึ่งคุณป้าที่เก็บบัตรนะครับ ขายบัตรเสร็จ คุณป้าก็เดินมารอด้านในครับ เพื่อจะตรวจบัตรนะครับอ่ะหันไปขวามือ แล้วก็ยื่นบัตรให้คุณป้านะครับ คนเดิมนะครับ กับคนที่ขายบัตรคนเดียวกันเลย แล้วคุณป้าก็มีของที่ระลึกขายนะครับ คุณป้าด้านนอกนะครับ ก็จะขายของที่ระลึก ด้านในก็จะขายพวกพานพุ่มนะครับ ธูปเทียนนะครับ ให้เราไปไหว้พระกัน มุ่งหน้าไปที่วิหารหลวงก่อนเลยจ้า แต่ก่อนอื่นหันไปด้านขวา เอ้า เห็นวิหารทองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไร พี่หมีว่าเชียงทองนะครับหลายๆคนหลายๆคลิปเขาก็พาชมแล้วนะครับ
มาฝากเพื่อนๆนะครับมาที่เชียงพระเชียงทอง
เพราะฉะนั้นพี่หมีก็จะขอผ่านๆหน่อยละกันนะครับ เรื่องของรายละเอียดนะครับ ก็จะไม่ลงลึกดีเทลเข้าไปนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปชมไฮไลท์ สองสาม จุดของวัดเชียงทองเลยละกัน เราดูด้านนอกของวิหารหลวงวัดเชียงทอง ซึ่งเป็นโลโก้ของเมือง Luang Prabang กันก่อนเลยนะครับ แต่พี่หมียังไม่เข้าข้างในนะ เดี๋ยวพาไปชมอาคารด้านหลังก่อน เอ๊ะ มีอะไรอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ อาคารหลังนู้นเลยลิบๆนู่น
เขาบอกว่าช่องนี้ต้องมาแอบดู ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่านะ ผมพยายามส่องให้แล้วกัน ฟืบแต่ถ้ามองด้วยตาครับจะเห็นพระสององค์อยู่ข้างในนะฮะ เห็นไหมฮะ อาจจะโฟกัสไม่โดนนะ
อาคารที่เราแอบดูนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ คืออาคารในรูปนี้เลย ซึ่งอยู่ด้านหลังของวิหารหลวงของวัดเชียงทองเลยนะครับ เราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับ พระประธานนะครับ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทองนะครับ แล้วก็อันนี้คือท่อส่งน้ำนะวันสงกรานต์อ่ะไหว้พระด้านในแล้วก็ไหว้ด้านนอก แอคท่าถ่ายรูปหน่อย จำอาคารสีทองเมื่อกี้ได้ไหมครับ นี่แหละครับด้านในนะครับ เป็นที่ตั้งของราชรถนะครับ แล้วก็เอ่อโกศของเจ้ามหาชีวิตของเมืองลาวนั่นเองครับก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ ราชรถที่นี่ก็เป็นราชรถพญานาคนะครับ สวยงามเลยทีเดียว สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เราก็ได้เวลากลับไปที่สถานีรถไฟกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ยี่สิบ กิโลขึ้นเขานะครับ ก็นู่นนะครับ อยู่บนเขาลิบๆทางด้านนู้นนะครับ เดินทางประมาณ สามสิบ นาที ยังไงเผื่อเวลาด้วยนะครับ ออกจากตัวเมืองนะครับ ไปที่สถานีนะ ไอ้โชเฟอร์บอกว่านะครับ จากในเมืองไปสถานีรถไฟเนี่ยค่ารถจะถูกกว่าจากสถานีรถไฟเข้าเมืองนะ แต่ว่าวันนี้เวลาเยอะครับ พี่คนขับก็เลยพาอ้อมอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นทางขึ้นเขาชมวิวนะครับ ก็จะผ่านป่ายาง ผ่านหมู่บ้านสารพัดหมู่บ้านเลยนะครับ
ถ้าเรามีเวลาเยอะเราไม่ต้องคนซื้อให้ก็ได้ซื้อรถไฟเราซื้อเองได้คือว่า
แล้วก็ วิวสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนนะครับ เป็น
ตอนนี้ไม่มีเวลาครับมาถึง
ทางที่เน้นชมวิวถ้าท่านใดเวลาเหลือนะ
คนหนึ่งก็ซื้อได้ห้าบาท
ก็แนะนำว่าให้มาเส้นทางนี้นะครับแทนที่จะวิ่งตรงไปสถานีเลย
ถ้าซื้อห้าบาทต้องใช้สองคน จะไปมันต้องไปต่อคิวอย่างเดียว
ดูมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
มัน ไม่สะดวกตรงนี้แหละ
ช่อง Railway Angel แล้วก็ Follow Mee ด้วยนะ
สะดวกตรงนี้แหละ
เมื่อก่อนเห็นยุ่งยากต้องกวดโควิดอ่าต้องมีไปกักโควิดแล้วเข้าไปเราต้อง
ครับ
อ่าไปเช็คอีก
ใช่ครับ
เออแล้วมันก็
อย่างที่บอกนะครับ เส้นทางขากลับนี่วิวสวยมากนะครับ ผ่านป่ามีทิวเขาสลับซับซ้อนดูสิ เห็นปะ สวยๆ
เราอยากไปมันไม่ไป
อ่ะ
มันไม่ถึงใจเรา
แล้วเราก็จะผ่านหมู่บ้านบักนัดนะครับ หรือหมู่บ้านสับปะรดนั่นเองนะครับ ทั้งหมู่บ้านปลูกสับปะรดแล้วก็มาตั้งขายตรงนี้เลย
อันนี้มันบ้านนั่นแหละ เออ
บ้านบักนัด
ก็มีรถมาจอดซื้อกันเพียบเลยนะครับ
บ้านปลูกนิ้วบ้านนั่นแหละ
พี่คนขับบอกว่าตรงนี้
คนอยู่ในบ้านนี้หมดบ้าน
ราคาจะถูกกว่าในเมืองเยอะเลยนะครับรถเขาถึงมาซื้อกันนี่
คนต้องทำเข้าทั้งหนัก ก็มี
ใช่เพราะไม่ถ้าไม่งามก็ขายไม่ได้
เคมี นั่นแหละ
ไอ้คนขับรู้ใจมากนะครับ บอกว่าอยากดูรถไฟนะครับ ก็อ่ะพามาดูรางรถไฟละกัน จริงๆอยากจะถ่ายรูปรางตรงที่มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ แต่ไอ้บอกว่าไม่มีรถไฟมานะช่วงนี้ รถสินค้าก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ รออยู่สักพักหนึ่งไม่มาสักที เราก็ไปสถานีกัน เห็นเขาทำทางยกระดับไหมครับ ใครที่บอกว่ารถไฟลาวจะวิ่งเร็วไม่ได้เพราะมันก็ขึ้นเขาลงเขาดูนะครับ อันเนี้ยเขาทำให้เห็นเลยว่ามันเป็นทางยกระดับจะได้ไม่ต้องไต่เขาเหมือนรถยนต์ที่วิ่งตรงนี้ แต่ด้วยความที่เป็นทางเดี่ยวนะครับ รถไฟลาวจีนก็เลยวิ่งแค่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง อีกฝั่งหนึ่งของทางรถไฟนะครับ ก็เป็นเหมืองแร่ที่คนจีนมาทำสัมปทานนะ
อันนี้มันอันนา เดินที่ว่าเก็บแร่เหล็ก
ครับ
ของเมืองจีน มันจะเอาแร่เหล็กมาจะใส่สมบูรณ์มาจะเสียพวก
อ๋อครับ
มาปะไว้นี่เรามันตักใส่ตู้คอนเทนเนอร์ใส่รถไฟ
แต่ครั้นี้เราไปรถไฟไปเมืองจีน
ไปไปเมืองจีน มันจะมาทอกไว้สร้างมันสร้างเก็บเนียนแร่เหล็ก แร่เหล็กแร่อะไรทำไมเราก็ไม่รู้เลย
ครับ
ฟังอย่างที่พี่โชเฟอร์เล่านะครับ ก็คือ จีนมานี่ค่อนข้างได้ประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ เหมืองแร่ปุ๊บก็ทำทางรถไฟเข้าไปจอดปุ๊บ แล้วก็ตักสายรถไฟไปเมืองจีนเลย เส้นทางนี้นะครับก็วิ่งเลาะเลียบทางรถไฟนะครับไปถึงสถานีเลยนะครับใช้ระยะทางก็อาจจะไกลกว่า ยี่สิบ กิโลนะครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นเขาลงเขานะครับใช้เวลาเดินทางค่อนข้างจะนานเพราะฉะนั้นถ้าจะมาทางนี้เผื่อเวลาไว้เยอะๆนะ อ่ะปะเราตัดภาพไปชมสถานีรถไฟ Luang Prabang กันเลยดีกว่า สถานีนี้เปิดแค่สองเวลานะครับนะฮะตามรูปได้เลยนะครับช่วงอื่นก็จะปิดสถานีอย่างช่วงนี้สถานีปิดอยู่นะครับแล้วนี่ก็คืออัตราค่าโดยสารนะครับจาก Luang Prabang ไปสารพัดที่เลยอะดูเองนะจ๊ะ ตรงที่เห็นคนออกกันก็คือทางเข้าสถานี Luang Prabang นะครับแล้วก็ห้องขายตั๋วอยู่ตรงริมสุดเลยตอนนี้ใกล้จะห้าโมงแล้วจ้าคนก็เข้าไปต่อแถวเตรียมเข้าสถานีกันแล้ว ได้เวลาแล้วนะครับก็เข้าสถานีกันเลยนะครับผ่านเอ็กซเรย์เข้าไปอ้อที่ Luang Prabang นี่สเปรย์แอลกอฮอล์เอาเข้าไม่ได้นะครับเขาให้ทิ้งทันทีเลยห้องโถงผู้โดยสารก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับ มีตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นไปดูห้องน้ำกันเหมือนเดิมนะครับห้องน้ำก็โอ่อ่าทันสมัยเลยนะครับแต่ว่าทรงจีนจีนนะครับก็คนจีนสร้างนี่เนาะ ในนั้นนะครับก็มีเหมือนเดิมครับอ่างล้างหน้าแล้วก็ มีอ่างล้างเท้าด้วยนะครับแล้วก็มีส้วมนั่งราบแล้วก็ส้วมนั่งยองแล้วก็โถปัสสาวะสำหรับท่านชายสถานีใหญ่แต่ไม่มีที่ขายของนะครับเพราะฉะนั้นหาของกินจากในเมืองมาก่อนนะครับร้านอาหารก็อยู่ด้านหน้านะครับต้องเดินไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียวประมาณสักครึ่งกิโลได้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมห้อง
ตู้แปดนะครับก็ รอ มาแล้ว จะมีน้องสาวสวยมารับครับ แล้วก็ พาเราเข้านี่เลย
วี ไอ พี ครับซึ่งสำหรับชั้นธุรกิจนะครับชั้นที่แพงที่สุดเขาก็จะให้มานั่งพักตรงนี้นะครับห้องโล่งๆเลยครับมีโซฟา ให้เรานั่งพักอย่างเดียวแล้วก็น้องพนักงานก็จะเอาน้ำดื่มขวดเล็กๆนะครับมาให้เราหนึ่งขวดนะครับพอแก้กระหายได้นะตรงนี้นั่งรอรถไฟนะครับถึงเวลาน้องเขาก็จะมาเรียกไปขึ้นรถนะครับ นั่งสบายๆเลยอ่ะสักพักหนึ่งรถไฟก็มาแล้วจ้า เป็นรถไฟ ซี แปดสี่ นะครับจากนครหลวงเวียงจันทน์มาถึงที่สถานี Luang Prabang ตรงนี้ ชั้นธุรกิจนะครับก็ได้ขึ้นรถก่อนเราก็เดินที่รถเลยนะครับ
ไปได้เลยครับ
สำหรับตัวรถไฟนะครับพี่หมีจะไม่ได้
ไปได้เลย
รีวิวอยู่ในคลิปนี้นะย้อนกลับไปดู Follow Me อี พี สามสิบ นะครับนี่เลยครับที่แปะรูปไว้ให้นี่เลยหารูปนี้เลยครับ Follow Me อี พี สามสิบ นะครับที่เรือรถไฟทุกชั้นเลยนะครับ ก็เข้าไปชมกันแต่ว่าจะบอกคร่าวๆนะครับว่ารถ
ตู้เบอร์แปด ครับ
ซี แปดสี่ ซี แปดสาม เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงคือรถยาวแปดคันนะครับเก้าคันทั้งรถจากรถ Engine Car นะครับ
เขาก็ยังรอกันอยู่นะครับ เกิน วี พี ครับตู้แปดไปก่อนแล้วครับ
โดยที่ตั๋วชั้นปกติชั้นธรรมดานะครับ ก็คือตู้สองถึงตู้หกนะครับ อันนี้ก็ชั้นที่ทัวร์เขานั่งกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตู้หนึ่งกับตู้เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นรถของ First Class หรือว่าชั้นหนึ่งนะครับ รถไฟลาวนี่แปลกนะ ชั้นธุรกิจนั่งดีกว่า First Class นะครับ เนี่ยแหละครับ ตู้เจ็ดถึงแล้วนะครับ เป็นที่นั่งชั้น First Class นะครับ เราก็เดินไปถึงชั้นธุรกิจนะครับ ตู้ที่แปดนะครับ หรือว่าตู้ วี ไอ พี นั่นเองนะครับ ซึ่งจะพ่วงอยู่ทางด้านตอนหน้าสุดนะครับ ในขาเข้าจาก Luang Prabang ไปนครหลวงเวียงจันทร์นะ อ่ะ เข้าไปชมรถหรูๆกันแค่นี้พอครับ ที่เหลือไปตามใน อี พี สามสิบ นะ โคตรจะหรูเลยบอกตรงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ